พอละสิขาด หน่วยส่ำหัวอีโปมือแล้วตอนนี้
กล้องงาม
ครับ โคเนซี่ครับ ออกช่วงเดือนกันยาครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตามมาด้วย กันยา ตุลาครับ พฤศจิกานะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ หลายจันอยู่ครับ ประมาณ 4-5 จัน ต้นเล็กๆก็มี ต้นที่กำลังแตกช่อใหม่ก็มีครับ กล้องโฟกัสไม่ทันนะครับ นี่ครับ แตกจนเขียวแล้วครับ แม่ไม่ได้ดู ยอดจะเขียวๆหน่อยนึงละ แม่บอกว่า อุ๊ย แตกแล้วเหรอ <laughs> แตกจนเขียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะผสมติดหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ อนันดาอินทผลัมครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ สวนอยู่ที่อุบลราชธานี อำเภอสำโรงนะครับ ตำบลโนนกลาง บ้านโคกใหม่พัฒนาครับ จับพิกัดมาได้เลยครับ GPS นะครับ เข้าไปใน Google Map แล้วพิมพ์คำว่า 0870877530 ตามเบอร์โทรนี้ก็เจอครับ สวนอนันดาอินทผลัมนะครับ เบอร์โทรก็โทรมาเบอร์นี้ได้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสวนอนันดาอินทผลัมนะครับ ต่อกันเลยก็ได้ จะเจอ GPS ใน Google Map นะครับ แล้วก็จะมาถึงที่สวนนี้นะครับ แต่ก็จะมีป้ายนำทางมาตลอดนะครับ ตอนนี้โคเนซี่ครับ ออกลูกแล้วนะครับ แล้วก็ลูกเริ่มโตแล้วครับ ประมาณจะเท่าหัวแม่มือแล้วครับ ไม่ได้ดูแลนะครับ แม่เป็นคนดูแล ผมไม่ได้ดูแลเลยนะครับ แต่ว่ามันติดบ้างไม่ติดบ้าง <laughs> แบบอย่างเงี้ยแหละครับ มันออกช่อมาแม่ก็ไม่ได้ผสมนะครับ จนมันเขียวไม่รู้จะผสมติดเท่าไหร่ แต่มันติดน้อยๆก็ดีครับ มันก็ทำให้ลูกเราลูกโตดีนะครับ ผลเริ่มโตแล้ว ตัวนี้น่าจะออกช่วงประมาณปีใหม่นี้นะครับ น่าจะเข้าสีแล้ว เสียดายแต่ปลูกน้อยเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็ขุดล้อมมา ต้นขุดล้อมนะครับ ขุดล้อม ถ้ามันแซะหน่อออกไปแล้วมันจะไม่มีหน่อ แต่ถ้ายังมีหน่อติดอยู่แบบอย่างนี้ครับ เราก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้บาฮีครับ 2 ปีละนะครับ เข้า 2 ปี ตัวนี้โคเนซี่ก็ 2 ปีเหมือนกันครับ 2 ปีนะครับ ตัวใหญ่กว่าผมแล้ว แป๊บเดียวนะครับ ถ้าเขาได้โตได้พุ่งนะครับ จะใหญ่กว่าตัวผมแล้วครับ ต้นสูงก็เอื้อมมือไม่ถึงครับ น่าจะ2เมตร50 ก็ออกมาสองช่อครับ จริงๆแล้วเขาไม่เอาไว้หรอก <laughs> แต่เป็นโคเนซี่ฟรองก์นะครับ โคเนซี่ฝรั่งเศส ก็เลยต้องเอาไว้ โอ้ย เหยียบผักแม่เต็มๆ นะครับ รอบๆนะครับ ดีกว่ามาถอนหญ้านะครับ ก็เอาเป็นผักพืชสวนครัวนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็รดน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ปลูกผักสวนครัวไปเลยในตัว อาม อาม มาแกะนี่ให้เบิ่งแหน่ มาถ่ายวิดีโอก็ได้ครับ หาผู้ช่วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> จันน่ารักน่ารักครับ มาใกล้ ผสมติดหมดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เส้นหนึ่งนะครับ สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แค่นี้พอแล้วครับ เพราะว่าต้นเขาเล็ก กลัวว่ามันจะสลัดลูก อยู่ที่ประมาณ 15 เส้นนะครับ เส้นละห้าลูก หกลูก พอแล้ว <laughs> นะครับ สำหรับต้นปีกว่านะครับ ไม่ถึง 2 ปี ก็ผสมไว้ห่อทันทีนะครับ กันผิวลาย ถ้าแบบเนี้ยผิวเขาจะไม่ลายนะครับ ไม่ลายก็ไม่หวานสิ มั่ว <laughs> นะครับ ไม่ใช่นะครับ คำว่าจะหวานหรือไม่หวานขึ้นอยู่กับเราให้ปุ๋ย ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อเขาทันเวลาท่วงที หรือว่าช่วงจังหวะเวลาของเขามากกว่า ผลจะโตหรือเล็กก็ขึ้นอยู่กับให้ปุ๋ยถูกเวลาหรือเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าต้นจะมีปัญหานะครับ ต้นเขาก็จะมีราแบบนี้นะครับ ถ้าฉีดทุก 15 วันไม่หายนะครับ ตัวอะซอกซิสโตรบิน แล้วก็ไดฟีโนคอนาโซลนะครับ ผสมกัน ฉีด 3 วันครั้ง 3 วันครั้งครับ เนี่ยครับ ติดตามเสื้อ แบบเนี้ยก็คือไม่ดีนะครับ ไม่ตาย แต่ว่าทำให้เสียการสังเคราะห์แสง เขาบอกว่ามันจะเป็นแต่ใบแก่ๆ ก็ช่างมัน ไม่จริงนะครับ มันก็ช่วยเลี้ยงลำต้นอะไรหมดทุกอย่าง เวลาเราปลูกนะครับ ดูแล ก็อย่าคิดว่าใบเยอะจะเปลืองปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเข้ามาสะสมไว้ทางใบช่วยสังเคราะห์แสง แล้วก็สะสมอาหารทางใบไว้ พอเขาได้เวลาได้อายุของเขาก็จะเติบโตแข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นอินทผลัมเรานะครับ โคนอ้วนนะครับ โคนใหญ่ อันนี้ก็โคเนซี่ฝรั่งเศสทั้งหมดเลยทั้งแถวนะครับ นี่ก็บอกว่าอัมเอดาฮาน แต่ไม่กล้าขายแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ออกลูกสีเหลือง ลักษณะก้านใบเหมือนดาฮานหมดทุกอย่างนะครับ ปลายใบแหลมคม แต่ออกลูกมาไม่ใช่ดาฮานนะครับ รับมาจากทางอียิปต์นะครับ มีคนนำเข้ามา แล้วก็น่าจะสายพันธุ์เพี้ยนครับ ไม่กล้าเล่นหน่อแล้วครับ ถ้าท่านไหนที่เอาไปนะครับ คอยดูลูกก่อนนะครับ ผมก็จะเคลมให้ <laughs> คืนเงินให้นะครับ ขออภัยที่ผิดพลาดนะครับ ตัวนี้ไม่ขายแล้วครับ เลิกคิด <laughs> ขายแต่เนื้อเยื่อดีกว่าครับ เล่นแต่เนื้อเยื่อ ตัวหน่อมันก็มีทั้งชัวร์และไม่ชัวร์ครับ เอาเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อปลูกโตเร็วเหมือนกันครับ เนี่ยปลูกทีหลังชำหน่อด้วยซ้ำไปนะครับ ดูโคนของเขาโตไหม ใหญ่มากนะครับ ครับ ลักษณะ location เขาก็อยู่ข้างๆริมขอบบ่อแบบนี้ครับ ก็ถือว่า flow อากาศได้ดีครับ ระบายอากาศได้ดี เขาก็จะไม่มีโรคเรื่องของรากเน่า แต่ถ้าเราไปปลูกในทั่วๆไปก็ปลูกยกโคนหน่อยนึงครับ ปลูกยกเนินทำหลังเต่านะครับ นี่ก็รอวันลงหลุมครับ เมษานี้เจอกันนะครับ คือต้นมานะ น้ำทิ่มหัว <laughs> ต้นกล้าต้นพันธุ์มีอยู่นะครับ คือไม่ได้มีขายนะครับ มีรุ่นแคปซูลมีขาย รุ่นเล็ก ๆ มีขาย แต่รุ่นใหญ่ๆ แตกใบขนนกแบบนี้แล้ว แบบนี้แล้วนะครับ แบบนี้ไม่ได้ขายนะครับ เอาไว้ปลูก รับเหมาปลูกให้ลูกค้า พวกนี้ก็เป็นของลูกค้าที่จองคิวมาไว้ทั้งหมดเลยครับ ท่านที่จองคิวไว้ก็รอตามคิวนะครับ ตามเวลา นี่ก็ต้นเริ่มใหญ่ เริ่มอวบ เริ่มสวยแล้วครับ โคนเริ่มใหญ่แล้ว ยอดสวยงาม แตกใบขนนกแล้วนะครับ พอเปลี่ยนกระถางนี่ครับ พนักงานเรามาจากเวียดนามนะครับ <laughs> เขาเรียกใส่งอบ ใส่เฮ็ดหยังอยู่นี่งอบ ใส่เฮ็ดหยังงอบ มันแดด
ตะกี้มันก็แดดละ มันบ่แดดแล้วนี่ ใส่อยู่แล้ว
ต้นเริ่มโตแล้วครับ เริ่มสวย ตัวนี้เป็นโคเนซี่ มีบาฮีโคเนซี่ แล้วก็มีบาฮีแดงครับ ใส่เข่งไงนะ บาฮีแดงสามต้นนี่ แม่นะ ใส่เข่งไงเด้อ สามต้น
ใส่อยู่ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็รอคิว ก็เจ้าของมีสวนแล้วนะครับ มีที่ลงแล้วครับ ต้นสวยต้นใหญ่ครับ 25 ต้นนะครับ มีบาฮี 10 โคเนซี่ 10 รุ่นนี้เลย แล้วก็มีบาฮีแดงหนึ่งต้นนะครับ มีอัมเบสดาฮาน ทำไมเหลือน้อยจัง เม็ดดาฮานนะครับ เหลือแค่สี่ต้นนะครับ ถ้าหมดแล้วก็คือหมดนะครับ อยู่ไส
พู้นแม่เอาลงลุม
บ่ อ๋อ ตกใจนะครับ นึกว่าเม็ดดาฮานเหลือแค่นี้ <laughs> ก็หมดแล้วหมดเลยจริงๆ นะครับ เหลือไม่กี่สวนนะครับ เหลือไม่กี่ต้น ให้ไร่ละต้นเท่านั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ใครเลือกสุดท้ายได้ต้นนี้นะครับ <laughs> ใครเลือกทีแรกได้ต้นนี้นะครับ อัมเอสดาฮานครับ
ยัง 15 ต้นทั้งหมด
อัมเอสดาฮาน 15 ต้น
ทั้งลุมสีตัวนี้บาฮีนี่
ใช่ ตัวนี้
ทั้งลุมน่ะ
ตัวนี้
เออ
อ๋อ ครับ
15 อัมเอส 15
ไสอยู่ไสเนี่ย
มันได้สี่ต้นทั้งเทิง
อ๋อ พุ้น ฝั่งพุ้นนำ
ทั้งเทิงใกล้ๆ เข้มบาฮีแดง
ตัวพุ้น ครับ แม่ขยับขยาย ย้ายนะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ ก็ได้แปลงละต้นอยู่นะครับ เพราะว่ากว่าจะเข้ามาก็คือประมาณเมษา 64 นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณมีนานะครับ บาฮีแดง ต้นแค่นี้เขาขายกัน 12,500 แล้วครับ <laughs> ราคาโดดมากนะครับ ผมมีในสต็อกอยู่ก็ไม่มากครับ เริ่มแตกใบขนนกแล้วครับ ตัวนั้นบาฮี ตัวนี้บาฮีแดง เหลือไม่กี่ต้นครับ นี่เจ้าของแล้ว 20 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ 10 20 เหลือแค่แถวนี้ครับ เหลือ 10 ต้น แล้วก็อัมเอสดาฮานต้นที่เคยออกลูกปีที่แล้ว 16 จั่นนะครับ ปีนี้ก็โคนเบ้อเร่อบาร่านะครับ ไม่ใช่อันบาร่านะครับ <laughs> อัมเอสดาฮานต้นเบ้อเร่อนะครับ แล้วก็ใส่ทรายกันด้วงครับ เพราะว่าฉีดเมตาไลเซียมเอาไว้ ถ้ามันแทงยอดใหม่แบบนี้ต้องโยนทราย พอผมโยนทรายไปแล้วครับ แต่ยอดเขาพุ่งขึ้นมาอีก ก็ต้องโยนอีกนะครับ ถ้าโยนทรายไปแล้วมีเมตาไลเซียมอยู่ในนั้น พอด้วงมาลงนะครับ มันจะชะงักการมีชีวิตอยู่ มันเป็นไข้หวัดเลยทันทีนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้นะครับ มันก็เลยเมตาไลเซียมจะดีนะครับ เอาทรายนะครับ ทรายก่อสร้าง แม่ยอดมันแทงขึ้นไหม โยนทรายใส่อีกนี่เด้อ หามาพั่วมาสั่นนะครับ จะสาธิตการโยนทราย พั่วอยู่ไสแม่
พั่วเอาขึ้นมามือสองอัน
อยู่ไส เอาอัน เดี๋ยวหาพั่ว อ่ะ คุยต่อ ไปหาพั่วนำแม่มา ต้องโยนทรายเอาไว้นะครับ ถ้าต้นที่มันมีปัญหาเรื่องรากนะครับ มันจะแตกหน่อให้เราทันที ต้นนี้ปีที่แล้วเกือบตายนะครับ มีปัญหาเรื่องโรครากเน่านะครับ เพราะว่าน้ำมันขังเยอะ ใบมันจะเหี่ยวไปเลยครับ เหี่ยวเกือบทั้งต้น เราต้องรีบรวบใบทั้งหมด งดน้ำ ปิดพวกวาล์วน้ำทันทีนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะติดปัญหาเรื่องของการ เราก็ต้องเอาบัวรสนะครับ ผสมพวกเชื้อบาซิลลัสนะครับ เป็นตัวบาซิลลัสเป็นตัวฆ่าแบคทีเรียนะครับ มันเป็นจุลินทรีย์ เขาเรียกว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ชื่อมันบาซิลลัสนะครับ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับ เพราะว่าที่มันเน่าปีที่แล้วบ่อนี้น้ำเต็ม แล้วก็บ่อบาดาลตัวเนี้ยผมขุดเป็นวงบ่อไป น้ำก็เต็ม เกิดปัญหาการแช่นะครับ แช่น้ำ นี่ครับ โยนให้มันถืกทางเด้อ อย่าโยนใส่แผงโซลาร์เซลล์ โอ้ย บ่ถึง เอาใหม่ โยนอีก โยนให้สูงๆ <laughs> ลงที่เดิม <laughs> มาถ่าย สิโยนให้เบิ่ง นิ่งๆ นะ แม่บอกพอแล้ว อย่าใส่หลาย ยังไม่เข้าเลยสักเม็ด <laughs> มันไปที่อื่นหมดครับ อ่ะ มาต้นนี้ครับ เราต้องโยนตรงใส่ยอดนะครับ เพราะว่าด้วงมันจะลงตรงยอดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตรงที่อื่นที่แข็งๆ แล้วแก่แล้วมันไม่กิน มันชอบกินของอ่อนๆ นะครับ ของอ่อนๆ <laughs> ยอดอินทผลัมนะ ของอ่อนๆ ดึงง่าไม้ออกเนี่ย ค่อยดึงนะ ดึงอีก ดึงอีก มันไม่เข้า <laughs> การโยนทรายนะครับ ถ่ายอยู่หั่นละ การโยนทรายก็ลำบากนิดนึง เปลี่ยนมางานการสิ ดึงไปทั้งคน ครับเข้านิดหน่อยครับ ต้องเอา <laughs> หาวิธีการคือกระบวยนะครับ ด้ามยาวๆ ตักทรายแล้วก็ยื่นเข้าไปค่อยๆเทก็ได้ครับ พลั่วโยนไม่ผ่าน ครับเก็บเดี๋ยวหาวิธีอื่นครับ พอเราใส่เชื้อราเมตาไลเซียมเข้าไปนะครับ พวกทรายเนี่ย มันจะเก็บความชื้นได้ เชื้อราพวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆ พวกนั้นมันก็จะอยู่ในพวกความชื้นของดินได้ นะครับ แล้วทีเนี้ยพอด้วงมาลง มันก็จะเจอ พวกเมตาไลเซียม เมตาไลเซียมเป็น ชีวภาพ ที่ ฆ่าด้วงนะครับ บวกบิวเวอเรียเข้าไปมันก็จะฆ่าเพลี้ยไปในตัวนะครับฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอน ครับมันก็จะใช้รวมๆกันได้ แต่ยกเว้นไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มามันเป็นตัวฆ่าเชื้อราก็ใส่ทางรากครับ เพราะว่าการใส่ทางดิน ทางโคนต้นนะครับ เอาไปใส่บนรถอย่างเงี้ยนะครับรดไตรโคเดอร์มาลงไปในกระถางแบบนี้เลย นะครับลดปัญหาเรื่องการเกิดเชื้อรา นะครับ นี่ต้น 3 ปีกว่าครับ ต้นจะใหญ่แบบนี้ ถามว่าตอนนี้ราคาแพงมากนะครับ 2,000 กว่าบาทเลยเชียวทีเดียวนะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ รุ่นมาเท่าต้นหอมนี่ครับ ต้นเล็กๆ แต่พอเรามาปลูกแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า เราก็จะได้หน่อพันธุ์ เพราะว่าหน่อพันธุ์พวกนี้ มันจะแตกหน่อออกให้เรานะครับ เตรียมถ้ามันออกรากออกอะไร เราก็ตอนให้มันมีรากเยอะๆนะครับ แบบนี้ ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอา ขยายพันธุ์นะครับจากหน่อ พอจากรุ่นแม่ มาหน่อลูก เนี่ยครับหน่อหลาน เราก็จะได้หน่อหลานแบบนี้แยกออกไป สายพันธุ์จะตรงครับ ตรงกับต้นแม่ 100% เลย ต้นแม่เคยออกลูกยังไงเป็นยังไงลูกอ้วนต้นใหญ่ ใบสวยยังไง ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน DNA เดียวกัน 100% ครับ อันนี้ก็คือ เป็น นี่ครับภูมิใจนำเสนอ 9 หน่อ <laughs> อัมเอสดาฮาน 9 หน่อเป็นกลุ่มเป็นกอเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเรา ตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ ให้ทายนะครับ <laughs> ต้นเล็กๆที่เขาขายกันอยู่ที่แบบต้นเล็กๆเขาขายกัน 15,000 แล้วนะครับ ต้นประมาณเนี้ย นะครับ 15,000 ที่ผมให้ดูแหละรุ่นตอนแรกอะที่บอกว่าให้ไร่ละต้นอะต้นละ 15,000 กันแล้วนะครับ ถ้าต้นเนี้ยคิดดูสิ9 หน่อเท่าไหร่ นะครับมูลค่ามหาศาลนะครับ ต้นแม่เดี๋ยวก็ออกลูกนะครับ ปีที่แล้วต้นเนี้ย ต้นแรกที่ผมโยนทรายเมื่อกี้นะ ตัวเนี้ยออกลูกมา 16 จั่นตัดแล้วเหลือ 13 จั่นจั่นละ 8 กิโลประมาณ 100 กิโล กิโลละพันครับ เพราะว่าความหวาน 40 บิกนะครับ แก่จัดตัดคาต้นมันจะอร่อยมากนะครับ ลูกค้ามาได้ 100 กิโลนะครับ อ่ะบวกลบนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 90,000 ต่อต้นนะครับ แล้วทีนี้พอมาปีนี้ล่ะนะครับ ก็น่าจะออกลูกกันหมดนะครับ แต่ต้นนี้ออกลูกน่าจะฝ่อทิ้งนะครับ เพราะว่า หน่อเลี้ยงหน่อเยอะมาก แต่ถ้าเราให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเพียงพอก็หมดปัญหาเรื่องของการสลัดลูกนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์อเมดาฮานความหวาน 32 บิกเขาก็ตัดขายกันแล้ว <laughs> เขากลัวมันฝ่อนะครับ เพราะว่าเอาทิ้งไว้อีกอาหารไม่พอนะครับ เขาดึงน้ำจากลูกผลอินทผลัมกลับไปหมดเลยนะครับ เพื่อเขากลัวต้นมันตาย เพราะว่าการเลี้ยงลูกไม่รอด ถ้ามีหน่อแบบนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าน่าโอกาสฝ่อไว้เยอะ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ตัดลูกทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงหน่อต่อไป เลี้ยงให้ปุ๋ย เน้นพวกปุ๋ย 30 30 25 10 10 6 3 3 เป็นเคมีอินทรีย์ไปนะครับ ตัวนี้แล้วก็ปุ๋ยคอกนี่ครับขี้ไก่นะครับ ในอนาคตนะครับ พวกทำแปลงไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวในอนาคตรากอินทผลัมก็จะมาถึงหมดแล้วครับ เราก็เนี่ยจากต้นนี้ก็จะมาถึงพวกแถวนี้เลย เพราะมันเลยใบออกมาอีกเป็นเมตร 2 เมตรเลยครับ มันก็คืออัตราการหากินของเขา ถ้ามีน้ำชุ่มที่ไหน พยายามให้น้ำทั่วปูพรมไปเลยนะครับ แล้วก็ทำแปลงแบบนี้ไว้รอเขา เพราะว่าการปลูกพริกปลูกอะไรตอนที่เขาเล็กๆ ปลูกผักชีฝรั่งเอ้ยไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับทำพืชผักสวนครัวปนกันไป ปลูกพริกปลูก แต่ตะไคร้กับต้นข่านี่มันจะรกไป หนูจะไปอยู่นะครับ หนูนาหนูพุกหนูอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมาอาศัยอยู่ครับ มันไม่น่าปลูก ถ้าปลูกก็คือเป็นพวกพืชผักสวนครัวดีกว่าครับ เราก็จะได้พวกปุ๋ยให้ปุ๋ยครับ ตัวนี้ก็มีแค่หนึ่งหน่อนะครับ จริงๆมันมีสองหน่อ แต่มันออกลูกเยอะหน่อตายไปหนึ่งหน่อ <laughs> ยังเหลือหน่อมินิอยู่หนึ่งหน่อนะครับ มันเหมือนจะไม่เลี้ยงหน่อเลย แต่ไม่เป็นไรครับ มันฝังดินอยู่น่าจะออกรากน่าจะแยกได้ง่าย ก็เริ่มแทงยอดแล้ว การแทงยอดหมายถึงว่ามันจะให้เกิดการเจริญเติบโตใหม่ที่เร็วๆนี้นะครับ ครับ หนามเป็นการป้องกันตัวนะครับ ถ้ามันแทงทลายออกมาควรริดหนามออกอีก เพราะว่าอาเมดดาฮานจริงๆต้องหนามเหลืองแบบนี้นะครับ สายหนามเหลือง ก้านก็เหลืองๆขาวๆ ตรงกาบใบก็เหลืองนะครับ ไอ้ตรงกาบไอ้หนามเนี่ย ตรงเนี้ยครับ ก็ต้องเหลืองครับ ลักษณะเขาจะมีเอกลักษณ์มาก มันหลอกขายกันยากอยู่ครับ แต่มันก็มีโดนหลอก <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีผลงาน มีต้น มีสวนให้เราดูนะครับ อย่าไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าสุรุ่ยสุร่าย ซื้อไปเจอของปลอมนะครับ ทุกวันนี้การทำปลอมยิ่งพวกฉวยโอกาสนะครับ มีเยอะทำให้เราทำงานยากขึ้น ดาฮานตัวนี้ของผมเองนะครับ เอาไว้ลงแปลง มีหน่อแล้วนะครับ มีหน่อน้องแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราปลูกช้าหน่อน้องอาจจะตายได้นะครับ เพราะว่าธาตุอาหารไม่เพียงพอก็อาจจะตายได้ ตัวนี้อะไรอาเมดดาฮานเหมือนกันครับ ไม่ได้ขายนะครับ ยั่วน้ำลายเล่นๆ <laughs> ยั่วน้ำลายเล่นๆครับ รุ่นนี้ครับ นี่ก็ดาฮานเหมือนกันครับ มีโคเนซี่ มีอเมดดาฮาน มีบาฮี ลาวเดอร์ ชิชิ แล้วก็ฟูเดลี่พันธุ์ใหม่ครับ แล้วก็มีอะไรอีก พวกหน่อก็มีเยอะครับ แล้วต้นขุดล้อมก็มีแบบนี้ครับ ขุดล้อมต้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวใครขโมย <laughs> ต้นเท่าบ้านนะครับ คงไม่มีใครเอาไปได้ ผ่านการออกลูกมาหมดแล้วครับ เอาไปปลูกรากเดินทีเดียวก็สามารถที่จะมีลูกให้เราได้เลยนะครับ ก็รากดีนะครับ แล้วก็ยอดสวยไม่มีแห้งเลยนะครับ นี่ก็ต้นหน่อครับ ต้องรอรากก่อนครับ ถ้ามีรากออกมาก็ปลูกได้นะครับ นี่รอรากนิดนึง ตอนตุ้มตอนใหญ่นะครับตัวนี้ครับเป็นต้นหน่อ มีใบแห้งนิดนึงครับ ห่อไว้นานเกินนะครับ เป็นรา สอบถามพูดคุยนะครับ เบอร์โทรก็ตามเดิมเลยนะครับ 0870877530 ครับ ถ้าสนใจตัวไหนปรึกษาพูดคุยนะครับ พันธุ์ไหนที่เราเป็นพันธุ์ที่เราสนใจพิเศษนะครับ ยังหาที่ไหนไม่ได้ ก็ที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับ <laughs> จะพูดทำไม ปรึกจองได้ครับ โทรมาจอง โทรมาพูดคุยกันได้ เบอร์นี้เลยครับ 0870877530 โอเคครับ สวัสดีครับ